สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289 Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้อาจารย์ดูแบบไทย ใต้คลิปนี้ให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเองสำหรับการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอาจารย์เขียนไลน์ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ ทีนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรักครึ่งปีหลังสำหรับคนที่ผ่านฟ้าหลังฝนมานะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่แบบไหนนะ อันดับแรกอาจารย์ขอดูที่คุณก่อนคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ตัวคุณเองมีภารกิจเร่งด่วนค่ะ นะภารกิจของคุณเป็นในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงาน การเงิน คุณจะให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ก่อนนะคะ หลายคนหลายท่านพอใจกับการเป็นโสดดีกว่า เอาพลังงานไปใช้กับสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง คุณรู้สึกว่ามันปลอดภัย มันสบายใจดีนะคะ แต่จริงๆแล้วตัวคุณเองอะนะคะ ในขณะที่มุมานะเรื่องการงานการเรียนภารกิจต่างๆ บางคนบางท่านก็มีดวงไปต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศเนาะ ไม่ว่าจะเป็นงาน เงิน หรือเรื่องส่วนตัวอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันทำให้คุณมีออร่า มีเสน่ห์ ดวงต่างประเทศคุณเปิด นะคะ การไปต่างประเทศพบเจอผู้คนต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสสร้างความสำเร็จ ถ้าถามว่าความสำเร็จนี้มาจากไหน คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังความยุ่งยากผ่านไปอะไรที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณร้อนใจ ไม่ว่าจะเคยคบหาใครสักคนหนึ่งพูดจาสื่อสารแล้วทำให้คุณทุกข์ใจ ตอนนี้จิตใจของคุณหนักแน่นมั่นคงเป็นตัวของตัวเอง มีแสงสว่าง ในตัวเองในความคิดในจิตใจ ในสติปัญญานั่นหมายความว่าคุณเป็นตัวของตัวเองละ คุณพึ่งพาตัวเอง หัวใจคุณเข้มแข็ง ร่างกายคุณก็เข้มแข็งเช่นกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่า คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเป็นใครนะคะ มีโอกาสเป็นรักต่างวัยค่ะ มีโอกาสเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เป็นคนธาตุลมสูงมาก แล้วก็เป็นคนธาตุน้ำแนวโน้มนะกรกฎพิจิกมีน ทีนี้ว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ฝักใฝ่ในเรื่องของความรัก เป็นคนเฉยๆ นิ่งๆ หรือผ่านความเจ็บปวดความผิดหวังเสียใจ ความทุกข์ทรมาน ยิ่งกว่าคุณอีก คุณน่ะยังผ่านมาในระดับที่เรียกว่าปัญหาปกติ แต่คนคนนี้ ถึงขั้นกับเรียกว่าชดใช้วิบากกรรม จนจบ จนเห็นทางสว่าง จนเข้าสู่แสงแห่งธรรม หรือ เห็นในแสงแห่งปรัชญาชีวิตแล้ว หันหลังให้กับความรักเลย ไปในทางปลีกวิเวกเลยนะคะ คนคนนี้คือ ไม่ไปจีบใครเลย วางเฉย นิ่ง คุณมีโอกาสเจอเขาจากการติดต่อทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะอยู่ในแอปพลิเคชันใดก็ตามเป็นเพื่อนของเพื่อน หรืออยู่ในองค์กรสถาบัน คนรู้จักของคนรู้จักนั้นๆ เป็น network เครือข่าย ได้รู้จัก หรือบางทีไปทำบุญไปท่องเที่ยว ไปงานศพไปโรงพยาบาล ไปในสถานที่ที่จะต้องแก้ปัญหา หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหรือสุขภาพ หรือเรื่องของบุญ ได้พบได้เจอนะคะ คุณคนนี้อาชีพอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์ หรือแม้กระทั่งว่าธุรกิจการเดินทางต่างๆ ที่จะต้องไปพบปะไปดีลงานไปแก้ปัญหา หรือเป็นคุณหมอผ่าตัด คุณหมอแพทย์ การแพทย์ทุกรูปแบบ แต่เห็นส่วนใหญ่จะเหมือนอยู่ในธุรกิจออนไลน์ด้วย เขาอาจจะเป็นหมอเป็นแพทย์ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะ หรือเรียนเกี่ยวข้องกับ IT ออนไลน์ก็ได้ ทีนี้อาจารย์ขอดูการ take action นะคะ <coughs> คุณคนนี้ในช่วงเดือนสิงหาวางแผน หรือตั้งใจที่จะเข้าหาคุณ เขาชอบคุณค่ะ เขาอยากเป็นคนรักของคุณก่อนหน้านี้ไม่ชอบใครไม่สนใจใครเลย ไม่รู้สึกอินกับใครเลย ไม่ตกหลุมรักใครง่ายๆ คนคนนี้รักคนยาก มีคนชอบเขาเยอะ เขาเป็นคนเก่งโดดเด่นและชัดเจน ทีนี้ว่าเขาวางแผนเนาะอยากทำความรู้จักกับคุณในช่วงเดือนสิงหาเป็นต้นไป ไปจนถึงเดือนตุลา เขาจะมาจีบคุณค่ะ จะมาพิชิตใจคุณนะคะ เขาอาจจะส่องคุณทางสื่อโซเชียลอยู่ คือเขาอะแค่อยากรู้ว่าคุณโสดไหม หรือถ้าคุณเคยมีแฟนมีครอบครัวเนี่ย ตอนนี้คุณโสดหรือยัง หรือถ้าคุณเป็น single mom single dad มีลูกติด เขาไม่ติดค่ะ เขารักเด็กค่ะ เขาโอเค เขา happy เขาไม่ได้ต้องการที่จะเปิดใจกับใครนอกจากคุณคนเดียว คือถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นคุณ ตัวเขาเองมันมีความรู้สึกดึงดูดกับคุณอย่างบอกไม่ถูก คุณมีเสน่ห์ และตัวเขาเองรู้สึกถึงความสบายใจ มันถูกชะตา ถูกโฉลก เอาอย่างนี้แล้วกัน ต้องให้เขาตอบเนาะ แต่เขาก็จะประมาณนี้ คุณไม่เหมือนใคร เขาชอบคุณในลักษณะนี้นะคะทีนี้อาจารย์ขอดูความเกื้อหนุนเกื้อกูลที่คนคนนี้เนี่ยส่งเสริมคุณ เพราะมีดวงเป็นเนื้อคู่ถูกไหม คนคนนี้มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เขาจะปกป้องคุณ เขาจะชัดเจนกับคุณนะ คนคนนี้เป็นนักสู้ เป็นผู้รู้ เป็นคนที่มีเซนส์มีญาณสัมผัส หรืออาจจะรักน้องแมวน้องหมาเหมือนกันกับคุณก็ได้ คนคนนี้เป็นคนใจดีค่ะ เข้ากันได้ friendly เข้าง่ายกับคนหลายๆคน แต่อาจจะเป็นคนขี้เหงานิดนึง ก็จะมีความติดแฟน คิดถึงแฟนอยากมาหานะคะ อะไรก็ตาม หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดราศีมีนหรือปีมะเมียได้ เอ้ย ขอโทษกับปีจอได้ คือตัวเขาเองเนี่ยความเกื้อกูลก็คือว่า เนื่องจากว่าเขาอ่ะไม่ได้ตกหลุมรักใครหรือไม่ได้อินกับใครนึกออกไหมคะไม่รู้สึกพิเศษกับใครพอเป็นคุณปุ๊บเนี่ยเขาจะพิเศษกับคุณมากๆจะคิดถึงแต่คุณแล้วคนคนนี้มีเซนส์ เขาก็จะส่ง ความคิดถึงความรู้สึกของเขา ผ่านเซนส์อันนี้มาหาคุณ คุณจะรู้สึกได้ต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนก็ตามต่อให้ไม่ได้คุยไม่ได้เจอคุณจะรู้สึกว่ามีเขาอยู่ใกล้ๆคุณ คนคนนี้รักคุณอยากจริงจังอยากแต่งงานอยากเรียนรู้ ชีวิตแวดล้อมคนใกล้ตัวหรือเพื่อนสนิทหรืองานของคุณ เขาอยากทำความเข้าใจกับคุณความเกื้อกูลก็คือเป็นไปได้ว่าเขาอยากปกป้อง อยากรู้จักคุณให้ถึงที่สุด นะคะถ้าอยู่ไกล ไกลๆคนละประเทศไกลๆคนละจังหวัดคนละที่ อยากที่จะมาเยี่ยมมาหาหรือย้ายมาอยู่ด้วยกันอยากแต่งงานนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าแล้วข้อพึงระวัง ในการทำความรู้จักกัน คืออะไร การพูดคุย นะคะ การพูดคุยกันในช่วงแรกๆอาจจะเป็นไปได้ด้วยดีเพราะว่ายังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอะไรนะคะประทับใจกัน รู้สึกดีคุยเก่งหรือพอมาเจอกันน่ะจากคนที่ไม่ค่อยคุยกับใครคุยเก่งกันทั้งคู่ทีนี้พอคุยเยอะพูดเยอะ <laughs> ปัญหามันจะเริ่มเยอะเพราะฉะนั้นเอาแต่พอดีนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของการไปแตะไปพูดไปถาม จุดที่มันเซนซิทีฟว่าทำไมถึงเลิกกัน ทำไมถึงอย่างนั้นอย่างนี้ เสียใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ควรจะไปรื้อฟื้นหรือไปจี้จุด นะคะหรือถ้าตัวเขาเองกำลังอยู่ในจังหวะที่ ยังเจ็บปวดอยู่เลิกไปแล้วหรือกำลังเลิกกับ พันธะเก่า อย่าพยายามพูดเพื่อดักทาง หรือตีกรอบหรือ deadline หรือ อะไรก็ตามที่มันเหมือนกับว่าทำให้เขาอึดอัดนะคะ ให้ระวังตรงนี้นะคะถ้าเขายังมีพันธะเก่าเนาะที่กำลังจบ ตุลาก็จบแล้วค่ะตุลาก็จบแล้วเมื่อถึงเวลาสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันเซนซิทีฟที่มันเจ็บปวดเนี่ย เดี๋ยวเขาเล่าเองหรือเขาอาจจะไม่เล่าไม่เล่าเพราะไม่ใช่ว่าปิดบังแต่เป็นเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญพอมันไม่ได้มีค่าพอ ไม่ใช่เพราะว่ายังลืมคนเก่าไม่ได้ยังรักคนเก่าไม่ใช่ค่ะ แต่มันแย่เกินที่จะกล่าวถึงนะคะถ้าเขาจะให้จบก็จบไปเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณกับเขาเริ่มต้นทำความรู้จักกัน ก็เข้าจุดสตาร์ทแล้วไปด้วยกัน ไม่ใช่ดึงกันถอยหลังนึกออกไหมคะถ้าคุณเดินหน้าคุณเป็นคู่เนื้อคู่นะปัจจุบัน สิ่งแย่ๆของเขาอาจารย์ว่าฟ้าหลังฝนน่าจะเป็นของเขา ที่มันผ่านเรื่องแย่ๆมาแบบสาหัสนะเหมือนมหันตภัยชีวิตเลย ทีนี้อาจารย์ขอดูซิว่าคนคนนี้นะคะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในช่วงครึ่งปีหลังมากน้อยประการใด ตัวเขาเองมั่นใจในตัวเองค่ะ เขาเชื่อมั่นในความโสดความม่ายของเขา และเขาเป็นคนที่รักและชอบที่จะดูแลคนที่เขารัก เขาชอบที่จะมีคุณอยู่ในสายตาในความรู้สึกในความคิดเสมอ เขาเป็นคนรักแฟนนะอาจารย์ว่า เขาจะมีความเพียรมีแรง active มีความพยายาม มีบทบาทในชีวิตคุณ เขาจะไม่นิ่งไม่เฉยนะคนนี้ แล้วก็คอยแอบส่องแอบมองคอยห่วงใย อาจจะน้อยใจขี้งอนขี้เหงาหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะหันหน้าคุยกันตามความเหมาะสม บอกเลยค่ะเขารักคุณ รักคุณคนเดียว ทั้งหัวใจมีคนคนเดียว คุณคือหนึ่งเดียวที่ใช่ รักเดียวใจเดียวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณกันว่าคุณเองก็ โสดหล่อสวยรวยเก่งสบาย ทำอะไรก็พึ่งพาตัวเองได้ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง บางคนบางท่านเลือกที่จะเป็นเช่นนี้ เพราะสบายดีนะคะ มีภารกิจเยอะนะคะ ถ้าบอกให้คุณปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามครรลองของมัน เป็นไปตามกาลเวลา ไม่ว่าคุณจะโสด คุณจะไม่ หรือคุณจะมี ลูกเบบีติดมาอะไรก็ตาม นะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พรหมลิขิตโชคชะตานำพาให้ชะตาชีวิตเนี่ย มันเกิดจุดเปลี่ยนที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็ไปตามครรลองของมัน เห็นไหมคะ The Sun คุณจะมีความสุข มีความสำเร็จ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักหรอกทุกเรื่อง ชื่อเสียงเกียรติยศ แล้วก็คุณจะสังเกตว่าช่วงครึ่งปีหลังชีวิตคุณโฟลว์ขึ้น ราบรื่นขึ้น แล้วก็ความคิดสติปัญญาเนี่ย มันไม่อึมครึมเหมือนครึ่งปีแรกที่ผ่านมา ครึ่งปีแรกมันอาจจะคิดออก แต่มันก็รู้สึกเหนื่อยๆ แต่ครึ่งปีหลังคุณจะไบรท์ คุณจะเป็นตัวของตัวเอง มีออร่า มีแสงสว่าง ทั้งภายในและภายนอก ให้บอกว่าให้คุณค่อยๆเป็นไป แล้วมีคนมาชอบคุณหลายคน ถ้ายังไม่แน่ใจ ไม่จำเป็นต้องรีบเลือก ตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไป จุดความรัก จะเริ่ม ดวงเปิดเข้าจุดสตาร์ท การสตาร์ทไม่ได้หมายความว่าต้องจูงมือใครสักคนนะคะ สตาร์ทไปกับตัวเองไปก่อน ส่วนคนที่อยู่ข้างๆ 1 2 3 4 ที่เข้ามาในชีวิต ค่อยๆดู ค่อยๆเป็นไป ให้คุณโฟกัสที่ภารกิจของคุณ คุณเห็นไหมคะ เขาถือไม้ถ้วยเอาไว้ตรงนี้ งาน การเรียน ความสำเร็จ เป้าหมายชีวิต ที่คุณวางแผนไว้เป็น priority หลักอะ ทำอันนั้นก่อน ความรัก ดวงดีก็คือโอกาสดี ยังไงก็ดี ยังไงก็มา อย่าเพิ่งรีบนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นตัวคุณเองอะดีอยู่แล้ว ประคอง รักษา ทำในสิ่งที่ดีนี้ให้ประสบความสำเร็จ นะคะ ในทิศทางของคุณ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิคุณจะเป็นยังไงกับเขานะคะ 6 เดือนนี้ คุณไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่ คุณมีภารกิจที่คุณจัดลำดับไว้แล้ว priority ของคุณมาแล้ว 1 2 3 4 ต้องทำอะไรบ้าง มีคนมาแอบส่องแอบมองแอบสนใจคุณมากกว่า1คนนะ ไม่ใช่เฉพาะคุณคนนี้ คุณมีเป้าหมายชีวิตค่ะ คุณต้องการยกระดับตัวเอง ความมั่นคงการเงินการงาน หรืออะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันสำคัญที่จะต้องทำมากกว่าความรัก อาจารย์ว่าคุณจะยังประคองความโสด ไปจนถึงเดือนกันยา ถ้าภารกิจคุณเสร็จเรียบร้อย ไม่แน่ คุณอาจจะเริ่มเปิดใจ ให้คนคนนี้ก็ได้ เพราะยังไงคุณเป็น The Empress นั่นหมายความว่ายังไงคุณก็ยืนหนึ่งค่ะ The one and only หนึ่งเดียว มีความสุข ดวงมีคู่นะคะ คนคนนี้พร้อมที่จะเป็นคนที่ เป็นในแนวลักษณะของเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณ ปกป้อง ห่วงใยใส่ใจ นะ จะสื่อกันทางจิตซะเยอะ มันจะเหนื่อยค่ะ แนะนำว่า <laughs> ให้หันหน้าคุยกันในเวลาที่เหมาะสมนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่า สารจากจักรวาลจากเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณ หรือที่คุณกราบไหว้บูชานับถือ หรือเทวดาประจำตัวคุณท่านอยากจะบอกอะไร คุณมีโอกาสสมหวังค่ะได้แต่งงาน ไม่ได้หมายความว่าจะแต่งตอนนี้เดี๋ยวนี้ที่อาจารย์ดู มันจะเป็นการเรียนรู้เป็น step เป็นขั้นตอนไป และภายภาคหน้าตามคู่ของคุณตามจริง มีโอกาสได้แต่งงานมั่นหมายชัดเจน เป็นกิจจลักษณะ หรือขอเป็นแฟนเป็นทางการ มั่นหมายเจอครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นไปได้ ทุกอย่างจะราบรื่นร่มเย็น คุณจะเป็นตัวของตัวเองค่ะ คุณจะไม่รู้สึกฝืน หรืออึดอัดเหมือนความรักครั้งเก่าๆที่ผ่านมานะคะ คุณเป็นตัวของตัวเอง happy เป็นอิสระ ความรักครั้งนี้ต่อให้เขาอาจจะน้อยใจ อาจจะแบบ อยาก skinship กับคุณอยากใกล้คุณสื่อจิตถึงคุณ คุณก็ไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง เพราะคุณมีเป้าหมายชีวิต นะคะ เพราะคุณ รู้และเข้าใจว่าต้องทำยังไง ความสัมพันธ์นี้อาจจะ คุณอาจจะตกลงใจหรือให้สถานะคนคนนี้ ปีหน้าก็ได้ ใน6เดือนครึ่งปีหลังนี้คุณอาจจะ พิจารณาเขาแหละ แต่ไปชัดเจนหรือเป็นปีหน้าก็ได้ หรือเป็นหลักปีที่คุณจะพร้อมเมื่อภารกิจคุณเสร็จก็ได้ แล้วแต่ตัวบุคคลเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาเป็นเลข 32 นะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อย เป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณหลายๆท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่มซุปเปอร์ตังข้างล่าง ทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือจะสนับสนุนช่องก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานแอนชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอมีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ